คนฆ่าตัวตายหรือคนที่ทำแท้งบาปแค่ไหน เรื่องผีเรื่องวิญญาณมีจริงหรือ คนตายไปแล้วบุญกรรมตามไปอย่างไรคะ
บ้างที่ต้องมาเดือดร้อนกับเราบ้าง พ่อแม่ทนลำบากทำงานทุกอย่างเพื่อลูกแม้ชีวิตก็สละให้ได้ แต่ลูกจะสละชีวิตเพื่อพ่อแม่ไม่ได้ แต่ตอบแทนพ่อแม่ด้วยการฆ่าตัวตาย เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่ง ถ้าจะตายควรตายด้วยความดีใจ ภาคภูมิใจ อย่าตายด้วยความน้อยใจ หรือสะใจใครสักคน เรื่องบาปมากแค่ไหนนั้น ถ้าแย่งสามีภรรยากัน ก็ขุมกาเมนรกขุมที่3 ถ้าเมาก็เพิ่มอีกขุม คนที่ทำแท้งก็คิดดู ลูกฆ่าพ่อแม่เป็นกรรมที่หนักที่สุด พ่อแม่ฆ่าลูก ฆ่าก้อนเนื้อตัวเอง ตอนยังไม่ตายก็ยังไม่รู้ ก็ทำอะไรเหมือนคนธรรมดา แต่ความคิดที่บาปมากวนอยู่บ่อยๆ ทำอะไรจะมีแต่ได้กำไรตอนใหม่ๆ ต่อไปจะทำมาหากินไม่สะดวกมีแต่ปัญหา พ้นนรกแล้วมาเป็นเปรตอีกหลายชาติ มาเกิดเป็นคนอีกก็โดนฆ่าตาย แต่ยังเยาว์วัย คนที่ทำเขาไม่รู้ หนุ่มสาวธรรมดาไม่ค่อยใกล้ชิดกัน แต่เมื่อมาอยู่กันอย่างจำเจ ก็ย่อมเกิดมีอารมณ์ความรักใคร่ เหมือนไม้เลื้อยใกล้ชิดหลัก นานเข้าก็ย่อมเกาะเกี่ยวพันกัน ผู้หญิงจะไม่นึกถึงกิริยามารยาท วัฒนธรรมประเพณี ความดีที่สั่งสมมา แต่ถ้ามีผู้อบรมมาอย่างดี มีธรรมะ มีคุณธรรมคอยกำกับอยู่ในใจ ก็เอาตัวรอดได้ ถ้าผ่านด่านมาได้ก็ได้ดีมีมากถมไป ส่วนเรื่องผีเรื่องวิญญาณ ฟังเรื่องจริงเรื่องนี้แล้วเทียบเคียงเอา เขาเล่าว่ามีครูคนหนึ่ง อยู่ที่กรุงเทพ วันหนึ่งได้แวะพักที่โรงแรมลำปาง มีห้องว่าง ซึ่งห้องนั้นคนจังหวัดใกล้เคียงหรือคนแถวนั้น ไม่มีใครกล้าเข้าพัก พอคุณครูคนนี้จะเคลิ้มหลับ ก็มีเงาของนักศึกษาคนหนึ่ง ค่อยๆชัดขึ้น มีเลือดโทรมกาย คุณครูรู้ว่านี่ไม่ใช่คนธรรมดา เพราะประตูปิดอยู่ จึงฝืนใจดู แล้วร่างของเด็กคนนั้นก็ไม่มีเลือดโทรมกาย แล้วพูดว่า คุณลุงไม่ต้องกลัวหนู คนที่มาพักมีคุณลุงคนเดียว ที่อยู่ให้หนูหลอก หนูต้องการให้รู้ว่าหนูนั้นตายอย่างไร พอคนอื่น พอเห็นหนูเขาก็หนีกันหมด ร่างเด็กคนนั้นเล่าว่าตนลวงมาฆ่าอย่างไร ร่างนั้นบอกว่า ตอนนี้หนูหิวเหลือเกิน คุณลุงช่วยทำบุญใส่บาตรให้หนูด้วย คุณครูคนนั้นจึงบอกว่า ถ้าลุงทำบุญไปแล้ว เธออย่าไปหลอกใครเขาอีก แล้วร่างนักศึกษานั้นก็รับปาก แล้วก็ได้หายไปในห้องนั้นเอง พอคุณครูคนนั้นไปถึงเชียงใหม่ ก็ได้ซื้อข้าวกล่องกับน้ำขวดใส่บาตร แล้วอธิษฐานบุญให้เด็กคนนั้น พออีก2 อาทิตย์คุณครูคนนี้ มาพักที่เดิมอีก เนื่องจากเทศกาลห้องเต็ม พอดึกยังมิทันจะได้ดับไฟ ก็มีร่างนักศึกษาคนนั้นขึ้นมาอีก ก้มลงกราบที่เท้า คุณครูพูดว่า ไหนว่าจะไม่มาให้เห็นอีก ร่างนักศึกษาคนนั้นพูดว่า ตั้งแต่วันนั้นหนูก็ไม่เคยให้ใครเห็น แต่ที่หนูมาวันนี้ เพื่อต้องการที่จะมาขอบคุณคุณลุงที่ได้ใส่บาตรทำบุญให้หนู หนูได้รับ และวันพรุ่งนี้คุณลุงไปเชียงใหม่ คุณลุงอย่าไปขึ้นรถสีเขียว คนขับใส่เสื้อสีฟ้า กระเป๋ารถใส่เสื้อสีขาว ผมหยิก ให้คุณลุงไปคันอื่น หนูลาคุณลุงเท่านี้ค่ะ ว่าแล้วร่างนั้นก็กราบแล้วหายไป เวลาเช้าคุณครูคนนั้นก็หิ้วกระเป๋าไปยืนรอรถ เมื่อรถมาก็รีบขึ้น จึงมองไปเห็นรถคันดังกล่าว ตามที่เด็กคนนั้นบอกทุกอย่าง จึงรีบลงจากรถรอไปคันอื่น ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ข่าวด่วนทางทีวีแจ้งว่า มีรถเมล์สายเชียงใหม่ลำปาง ตกเหว มีคนตายหลายศพ นี่ก็เป็นอุทาหรณ์แก่คนที่ทำบุญน้อย ขวนขวายแต่เรื่องเรียน ควรทำบุญด้วย ที่เธอถามว่า ผู้ที่ไปเกิดชาติหน้าไปเกิดอย่างไร บุญบาปตามไปอย่างไรนั้น ขอเปรียบว่า รวงข้าวในนาเกิดมาได้โดยพันธุ์พืช ซึ่งคนปลูกทำขึ้นร่างกายในโลกหน้า ก็เป็นเช่นเดียวกับรวงข้าวนั้น คือไม่ได้เกิดขึ้นเอง ต้องอาศัยพืชพันธุ์เหมือนกัน แต่พืชพันธุ์ในที่นี้ได้แก่บุญบาป ซึ่งร่างกายในบัดนี้ได้กระทำไว้ พอตายไป บุญบาปนั้นก็ก่อให้ร่างกายเกิดมีโลกหน้าขึ้น ถ้าเกิดขึ้นได้เอง โดยไม่มีบุญบาปปรุงแต่งให้เป็นไปแล้ว คนจะเหมือนกันหมด รูปพรรณสันฐานก็เหมือนกัน แต่นี่เพราะไม่เป็นเช่นนั้น จึงได้ผิดกันต่างๆไปอย่างนี้
คนที่ตายแล้วหายไปไหนกันหมดคะ
คนตายเพราะกายกับจิตแยกออกจากกัน ในสมัยพระพุทธเจ้า มีพระเจ้าปายาสิ พระองค์ไม่ทรงเชื่ออะไรง่าย ต้องทดสอบทดลองด้วยตนเอง ทรงไม่เชื่อว่านรกมีจริง พระเณรก็สอนกันมาปากต่อปาก แม้ตนเองก็ไม่เคยเห็น วันหนึ่ง พระกุมารกัสสปะถามว่า ทำไมไม่ทรงเชื่อ พระราชาตอบว่า ก็โยมสั่งคนที่ทำชั่วว่า ไปตกนรกอย่างไรให้มาบอกด้วย สั่งคนที่ทำดีว่าไปสวรรค์อย่างไร สบายอย่างไรให้มาบอกกันด้วย ก็หายไปกันหมด อย่างนี้จะให้โยมเชื่อได้อย่างไรว่า นรกสวรรค์นั้นมีจริง พระตอบว่า ก็คนที่ทำชั่วตายไปตกนรก โดนทรมานแสนสาหัส แม้ยมพบาลก็ไม่อนุญาตให้มาบอกพระองค์ ส่วนคนดีตายไปขึ้นสวรรค์ เพียบพร้อมไปด้วยกามคุณ จนลืมคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับพระองค์ เมื่อมานึกได้ เวลาก็ผ่านไปเป็นร้อยๆปี สวรรค์นรก คนธรรมดาตาเนื้อมองกันไม่เห็น เหมือนคนตาบอด เมื่อคนตาดีพูดว่า โลกนี้มีดวงจันทร์ มีดวงดาว ถ้าไม่เชื่อก็บ้าอยู่คนเดียว เหมือนคนธรรมดา หาดาวตอนกลางวันจะเห็นได้อย่างไร คนที่ตายไปใหม่ๆ ถ้าทำความดีมากไม่ต้องไปตัดสิน จะมีเทวดามารับไป บางคนก่อนตาย เพ้อว่าคนโน้นคนนี้มารับ นั่นเป็นเรื่องจริง เพราะคนดีตายไปแล้ว เทวดาหรือนางฟ้า เมื่อญาติจะตาย ก็จะมาในร่างเดิมจึงเห็น บางคนตายไปแล้วถ้าอยู่สวรรค์ชั้นต่ำๆ เช่น ชั้นดาวดึงส์สามารถมาเมืองมนุษย์ได้ มัทกุลทลี ตายแล้ว พ่อกำลังเผาศพตัวมาหาพ่อได้ บางคนตายแล้ว ยังไม่ไปเกิด รอเผาศพตัวเองก่อน เมื่อเห็นคนที่เป็นญาติ คนนั้นคนนี้มา ก็ดีใจ บอกขอบใจให้ศีลให้พร ว่าขอบใจนะ ที่มาเผาร่างฉัน ขอบใจลูกหลานนะ ที่ทำศพให้ฉันเป็นอย่างดี พระมาสวดมาฉันดูแลท่านให้ดีนะ ขอให้มีความสุขความเจริญนะ แต่มองไม่เห็นสมัยพระพุทธเจ้า พระราชา มหาเศรษฐี ไปบนสวรรค์แล้ว พบสิ่งบันเทิงใจ เกรงว่าลูกหลานจะไม่ได้ทำบุญ กลัวตกนรกถึงกับแปลงมาเป็นคนเตือนก็มี กลัวลูกหลานจะไม่ได้ไปอยู่บนสวรรค์ด้วยกัน อยากรู้อ่านพระไตรปิฎกเอา อีกกรณีหนึ่ง ทำทั้งบุญทั้งบาป ตายไปแล้วคนที่ตายมีมาก ต้องไปรอคอยการตัดสินจากยมบาล ช่วงนี้ใครทำบุญใส่บาตรอย่างไรไว้ ก็ไปได้กินอย่างนั้น ไม่ทำเอาไว้ก็อด เหมือนคนที่เดินทางไกลๆ ไม่มีเสบียงเตรียมไว้บ้างก็ไปอดกลางทาง คนตายไปแล้ว เป็นไปอย่างนี้ ทำชั่วมากไปตกนรก คนโกรธไปเป็นยักษ์ มาร เปรต หลงไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน รักษาศีลห้าครบ เกิดเป็นมนุษย์ มีความเกรงกลัวต่อบาป เป็นเทวดา คนที่ได้ฌานไปเป็นพรหม ไม่มีกิเลส ไปนิพพาน
คนที่ทำบุญด้วยกัน อธิษฐานด้วยกันว่า ขอให้มาพบกันทุกๆชาติ อนาคตจะได้ตามที่อธิษฐานหรือเปล่าคะ
ได้ บุญก็ตามบาปก็ตาม ไปดุจเงาตามตัว ถ้าได้โอกาสเมื่อใดก็จะให้ผลเมื่อนั้น เหมือนชาวนาเมื่อหว่านข้าวปลูกลงในพื้นที่นา ฝนก็โปรยปรายลงมาโดยลำดับ เมื่อนั้นชาวนาเขาจะรู้ว่าข้าวปลูกจะงอกงาม เพราะธรรมดาข้าวปลูกเมื่อมีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่ ก็ย่อมงอกงาม ผู้ที่จะบังเกิดต่อไปก็รู้ตัวเช่นนั้นเหมือนกัน เพราะว่าพืชคือบุญบาป ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดยังเพาะยังทำอยู่ เหมือนคนที่มาเกิดเป็นพ่อแม่ลูกกันนั้น ต้องมีบุญกรรมที่ทำมาพอๆกัน จึงมาเจอกัน คนเราบางทีสามีหรือภรรยา ตายไปก่อนดันไปแต่งงานใหม่ ก็ไปทำบุญกับคนอื่นอีก แต่ถ้าตายก่อนบอกสั่งไว้ว่าให้แต่งงานใหม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่จะมีปัญหาก็ชาติหน้า ต้องไปพบกับคนอีกคนแน่ๆ แต่ถ้าอยู่ดีๆ สามีไปหลงคนอื่น ไม่สนใจบุตรและภรรยา เอาเงินทองไปเลี้ยงคนอื่น ก็หาทางไปนรกอาจจะหลงเสน่ห์ ต้องแก้ด้วยให้กินน้ำที่ท้องเรือข้ามฟาก หรือสาหร่ายที่มีสีเขียวที่ขึ้นตามสีมา ให้ใส่ในน้ำข้าวแกง ให้กิน การอธิษฐานให้มาเจอกัน ก็มีอันตรายเหมือนกัน เช่นนางมาริกาอธิษฐานว่า ขอให้ได้เป็นสามีภรรยากันทุกภพทุกชาติ สามีหลงตายไปเกิดเป็นหมา นางไปซักผ้าหมาทำอนาจารเอา นั่นเพราะแรงอธิษฐานจึงต้องมาเป็นอย่างนี้
ทำไมคนเราจึงเกิดมาต่างกัน บางคนอายุยืนยาว แต่บางคนอายุสั้น บางคนมีอำนาจวาสนา แต่บางคนอาภัพ บางคนสวย บางคนไม่สวย ที่เป็นเช่นนี้เพราะอะไรคะ
แม้ผลไม้มีรสต่างๆกัน บางชนิดมีรสหวาน บางชนิดรสขม บางชนิดรสเผ็ด ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะอะไร
เพราะต้นไม้มีหลายชนิดมีหลายพันธุ์ค่ะ
มนุษย์ก็มีพันธุ์ต่างกันเหมือนกัน จึงได้มีมากประเภทเช่นนั้น ใครทำความดีไว้อย่างไร ความดีอย่างนั้นก็จะอำนวยผล ไปตามลักษณะของตน แม้ความชั่วก็เช่นเดียวกัน เนื่องด้วยความดีความชั่วมีมากอย่างและให้ผลต่างๆกัน เช่น คนที่ทำบุญมากเหมือนฝากธนาคารไว้ มาชาตินี้จึงรวยใช้บุญเก่า คนทำบุญมาน้อย เกิดมาก็จะมาเห็นคนอื่นเขาดีกว่าตน คนที่ชอบอิจฉาจะเกิดมาผิวดำ คนให้ทานจะรวย รักษาศีลจะสวย ยิ่งให้ธรรมะเป็นทาน ถือว่าให้ครบทุกอย่าง เขาได้มีความคิดได้สติขึ้นมา ก็จะทำบุญแก้ไขตนเอง ที่ชาติก่อนเขาไม่ได้ทำเอาไว้ เพราะเหตุนี้มนุษย์จึงแปลกกันไป มีหลายประเภท พระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสแก่สุมานพ ใจความว่า กรรมย่อมจำแนกสัตว์โลกให้เกิดมาต่างๆกัน